มื้อนี้มาเอารองเท้าพี่น้อง นัดไว้วันเสาร์แล้วลืมวันเสาร์นะพ่อบ่ได้มาพอวันนี้วันหยังวะ
เออ วันจันทร์
วันจันทร์ <laughs> บ่กันแล้วบ่
ได้คู่เดียว
วันอาทิตย์เปิดบ่
เปิดครับ
โอ้บ่ได้แวะเบิ่งได้ได้ครูได้นะ
คู่นี้
โอ้บ่ดีละสิไปกรุงเทพเนี่ยเอาครูนี้รับไปนะอือเย็บอย่างดีพี่น้องพุ่นนะมือเอามาเจ้าเห็นบ่มันอาจังปางพุ่นเราเราเย็บออมให้อย่างดีพอพี่น้อง
เออ
อืมแน่นอนใช่ปะได้คู่เดียวก็เอาคู่เดียวไปก่อนเพราะว่างานเราไล่พี่น้องเบิ่งกว่าอัญะอยู่กว่า
จริง
อืมได้หนึ่งคู่ครับผมได้รองเท้าไปเที่ยวกรุงเทพแล้วพี่น้อง
กรุงเทพ
<laughs> จากบ้านได้พอคู่นี้นะ
ร้อยสาว
ร้อยสาวโอเคร้อยสาวเหลืออีกสามคู่เนาะ
ครับ
เหลืออีกสามคู่ครับผม วันนี้ได้แค่คู่เดียวฮะรอพอพอ
ปาดหัวเรา
เจ้าได้เบิ่งคลิปเจ้าละตี
เออครับเอา
เจ้าคือเห็นแล้วลูกหลานเอาให้เบิ่งบ่
เขาลูกสาวลูกสาวให้มึง
ลูกเศร้าให้
เออ
ตอนแรกเขามาสิถ่ายรูปซื่อๆเนี่ยวันนี้อ๋อว่าได้กล้องมากระถ่ายวิดีโอมันลดมาเฮ้ย
เออ
ผู้นี้บ่ได้เฮีย
บอครับ
เออได้คู่เดียวกับคู่เดียวไปก่อนพี่น้องนี่เด้อร้านเราอยู่แถวนี่เด้อบ่หาแต่โฆษณาดอกพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าเราไล่อัญะซ้ำนี้เราก็เย็บบ่ทันนะพุ่นนะร้านเราอยู่แถวหน้าโรงเรียนศรีสงอาร์ตนี่นะนี่นะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ก็มุ่นรอบติดให้เบิ่งก่อนเนี่ยโรงเรียนศรีสะอาดแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับใครอยากหยิบเกิบเชิญได้นะครับใครต้องการหยิบเกิบครับผมวันนี้ผมมาเอาเกิบเดี๋ยวจ่ายตังค์พ่อตู้ก่อนร้อยสาวบาทร้อยสาวพี่น้องเป็นพยานแล้วก็จ่ายเงินเราเด้อเด้อร้อยสาวเด้อร้อยสาวเด้อ
ครับ
ร้อยยี่สิบบาทครับผมโอเคได้ก็ความจริงเกิบคนนี้เขาว่าจะบอกเลยว่าสองพันพอเด้อสองพันพอเด้อเกิบมันบ่เป็นธรรมดาเด้อ <laughs> เดี๋ยวทีมก็เสียดายมันเย็บร้อยสาวไว้ใส่ต่อพี่น้องเหลืออีกสามคู่นะคุณพ่อคู่นี้นะคู่หนึ่งกำลังหยิบอยู่แล้วก็คู่รองเท้าผ้าใบอีกสองคู่โอเคเลยเสี่ยวทิมก็เสียดายพี่น้องหยิบได้ก็เย็บป้ายอาให้เบิ่งเนี่ยอาจังปังอยู่พอโอ้นี่ติดใส่แล้วติพอ
ครับ ติดแล้ว
โอ
รอเย็บ้ ให้มันแน่น
ติดแล้วเราก็สิเย็บตืมสั้นถึงเย็บถึงติดพี่น้องเดี๋ยวอีกสามคู่มาเอาวันหลังหลังจากกลับจากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์คลิปนี้สำนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ